กระทรวงคมนาคม ประกอบด้วยสำนักงานขนส่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แขวงทางหลวงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หัวหิน แขวงทางหลวงชนบทประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่าอากาศยานหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ Next Move ประจวบต้องไปต่อ หน่วยงานภายใต้กระทรวงคมนาคมได้ให้ความร่วมมือและผลักดันการท่องเที่ยวร่วมกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ดำเนินการจัดนิทรรศการ ท่องเที่ยวประจวบคีรีขันธ์ มหัศจรรย์เมืองสามอ่าวและงานกาชาด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นโยบายและผลการดำเนินงานของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และสร้างการรับรู้ให้ประชาชนและสาธารณชนในวงกว้าง ตามนโยบายการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ Next Move ประจวบต้องไปต่อสิบด้านได้แก่ หัวข้อที่ สาม Thailand Riviera หัวข้อที่ ห้า ถนนก้างปลา หัวข้อที่ สิบ โลจิสติกส์